สอนยิงแอด ไอ จี Reels ยังไงนะคะ ให้ค่าแอดถูกแล้วก็เป็นคนที่ใช่นะคะ ไม่ใช่แค่คนกดมาโดนเผลอๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้โค้ชแอ้จะมาสอนวิธีการยิงแอด ไอ จี Reels นะคะ หลายๆคนนะคะก็จะบ่นว่าการยิงแอด Reels นะส่วนมากเนี่ยมีแค่คนแบบแบบมือมาโดนหรือว่ามากดผ่านดูเฉยๆไม่ใช่คนที่ใช่นะคะ วันนี้โค้ชแอ้จะมาสอนให้มันดูแม่นยำมากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ใช่มากขึ้น แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอ้ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคในการยิงแอด ไอ จี นะคะ แบบปังๆขายของใน ไอ จี แบบปังๆเพิ่มยอดขายนะคะ โอเค วันนี้โค้ชแอ้จะมาสอนผ่านยิงแอดผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็รู้ว่าถ้าเราจะยิงแอดผ่านคอมพิวเตอร์นะ ก็คือเราต้องเชื่อมบัญชีก่อนนะคะโค้ชแอ้จะไม่ได้สอนเรื่องการเชื่อมบัญชีแล้วเนาะ ซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้แล้วก็สามารถนะดูคลิปของโค้ชแอ้ได้เลยนะ ที่สอนเชื่อมบัญชีนะคะ ง่ายๆเลยเนาะ โอเค อ่ะ ก็ให้ทุกคนนะคะมาที่ตัวจัดการ เพจของเรานะคะทุกคน อ่ะ ให้เรามาที่ตัวจัดการโฆษณาของเรานะคะ อันดับแรกเนี่ยให้เรามาที่เพจของเราก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวโค้ชแอ้จะ เปลี่ยนหน้าจอ อ่ะ โอเค แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็คือให้เรามาที่คำว่าโฆษณาทั้งหมดนะคะ ก็ให้เรามาที่ตัวจัดการโฆษณานะคะ อ่ะ ปกติเรายิงแอด ไอ จี Reel ใช่ไหมคะ เราจะยิงผ่าน เอ่อ เราจะยิงผ่าน มือถือใช่ไหมคะ ผ่าน Profile View แต่วันนี้โค้ชแอ้จะมาสอนวิธีการยิงแอดให้มัน ไอ จี Reel ให้มันแม่นยำมากขึ้นนะคะ โอเค ให้เรามากดสร้างตรงนี้นะคะ เวลาที่เรายิงแอดผ่านคอมใช่ไหม ตอนนี้ ปกติบางคนเนี่ยอาจจะเป็นอยากเป็น สิบสอง อันอยู่ แต่อันเนี้ยก็คือเป็นแบบใหม่และเป็นการยิงแอดแบบใหม่ก็คือมันจะยุบทุกอย่างมานะคะ เวลาที่เราจะดูเนาะว่า เอ้ย อันนี้เราจะยิงแอดการรับรู้มันยิงอะไรได้บ้าง อย่างเช่นเรายิงการรับรู้คือสามารถเข้าถึงรับรู้แบรนด์ รับชมวิดีโอ อ่า รับ อ่า ปกติเนี่ยรับชมวิดีโอเนี่ยมันจะอยู่ที่ engagement ตรงนี้อย่างเดียวใช่ไหมคะ จำนวนผู้เข้า เอ่อ ตัวนี้อย่างเดียว engagement แต่ตอนนี้เราสามารถเลือกการรับชมวิดีโอผ่านตัวนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็โค้ชแอดจะบอกเทคนิคว่าเวลาเรา scale ad ก็คืออันเนี้ยอยู่ข้างบนสุดก็คือถูกสุด แล้วนอกนั้นก็ไล่มานะคะ ก็คือยิ่งอยู่ข้างล่างยอดขายเนี่ย อันเนี้ยค่า ad จะแพง อ่า ส่วนใครที่เคยยิงแอดเอ่อ inbox ใช่ไหม ค่าข้อความอย่างเงี้ยเป็นร้อยกว่าบาทตอนเนี้ย ตอนนี้ขึ้นค่า ad แพงมากๆ อ่ะ โค้ชแอดเลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมา retarget ผ่านตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเรายิงผ่านตัวจากการโฆษณาเนาะ ยิง ไอ จี ของเรานะ ก็ให้เรามาที่การรับรู้แบรนด์นะคะทุกคน แล้วก็กดดำเนินการนะคะ อ่ะ แล้วก็ให้เราตั้งชื่อแคมเปญ อย่างเช่น ไอ จี Reel ให้เราใส่ไปอย่างนี้นะคะ ไอ จี ไอ จี Reel อ่า อ่ะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็กดถัดไปเลย ไม่ต้องตั้งอะไรเลยนะคะ แล้วก็ให้เรามาเลือกเพจ Facebook ของเรานะคะ เห็นไหม คือมันมีหลายเฟซ หลายเพจ ก็คือเราจะเลือก อ่า เพจอันไหนก็คือทุกเพจของโค้ชเนี่ย ก็คือโค้ชจะเชื่อมบัญชีก่อนทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ให้เรามาที่ตรงงบประมาณ อันนี้เราก็ปล่อยไว้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ แล้วก็ เอ่อ วันแนะนำก็อาจจะเริ่มเวลายิงแอดอาจจะเริ่มซักเป็นพรุ่งนี้ อ่า เพื่อให้แอดมันทำงานดีใช่ไหม แล้วถ้าเราอยากจะให้กินเงินเต็มวัน เราก็กดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ไปเลย อ่า เพราะว่าแอดเนี่ยเวลามันจะเรียนรู้เนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงในการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ยิงแอด test เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สาม วันขึ้นไปนะคะ ทุกคน อ่า โค้ชแออยากแนะนำเนาะ อันนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมาย ถ้าเรากำหนดเอง หรือถ้าเรา retarget ไว้แล้ว เราทำกลุ่มเป้าหมายไว้แล้ว อ่า เราอยากเราทุกคนที่มีส่วนร่วมใช่ไหม อ่า เราจะยิงหาคนที่มีส่วนร่วม แล้วก็ติ๊กตรงนี้ออกนะคะ ทุกคน แล้วก็ให้เรามาตำแหน่ง นี่การจัดวางกำหนดเอง แล้วมาที่ติ๊กตรงนี้ออก ติ๊กตรงนี้ออกนะคะ ทุกคน อ่า แล้วมันจะได้ฟีดใช่ไหม แล้วมันจะเลือก Instagram ทั้งหมด แล้วก็ Instagram Story อ่า อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้ว ถ้าใครที่ดูเอ่อคลิปของโค้ชแอร์ก็จะรู้แล้ว เออ อันเนี้ยก็คือเป็นเทคนิคที่โค้ชแอร์สอนทุกคนไป ก็คือติ๊กเลือก Instagram ส่วนอันเนี้ยเราต้องการที่จะกำหนดคนที่ดูคลิปรีวของเราเนี่ยให้เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่สนใจคลิปเราของของเราที่สุดนะคะ ก็คือให้เรามาเลือกตรงนี้ การปรับการแสดงโฆษณาให้เหมาะสมนะคะ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้นะคะ ตูเพ ตูเพก็คือในการดูหนึ่งครั้ง การดูคลิปรีว อ่า หนึ่งครั้งของเราก็คือต้องดู สิบห้า วิขึ้นไป อ่า ไอ จี เขาถึงจะคิดเงินเรานะคะ ก็คือต้องเป็นคนที่สนใจดูคลิปเราอ่ะ อย่างน้อยเขาต้องดูคลิปเราให้จบ อ่ะ อ่ะ นั่นแหละ เราถึงจะให้เขาคิดเงิน อันนี้จะช่วยให้เจอคนที่ใช่แล้วก็ค่อนข้างแม่นยำมากๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย อ่ะ สังเกตถ้าทุกคนไปดู ไอ จี ของเราใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยเวลาที่เราไปดูใน Instagram ของเราเนาะ อ่ะ ปกติ อ่ะ โดนลิขสิทธิ์ของ YouTube เวลาที่เราไปตรง Insta เราตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ นี่ใช่ไหม อันนี้คือ Reel ใช่ไหม ไอ จี Reel ของเรา ปกติเราจะยิงผ่านมือถือ อันนี้นะคะ ก็คือเนี่ย ถ้าสมมติเราเห็นคลิปอย่างนี้ อ่ะ โฆษณา สมมติ อ่ะ โฆษณาหนึ่ง เดี๋ยวมันจะขึ้นนะคะ สมมติ อ่ะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆ เราจะดู เราจะเห็นโฆษณา ตอนนี้โค้ชแอ้จะบอกเลยว่าเขา อ่า ไอ จี เนี่ยเขาจะ อ่า เขาเรียกว่า กำหนดของการเห็นรีลเนี่ยค่อนข้างเยอะเนี่ย สมมติเนี่ยอย่างเงี้ยคนอันนี้คือโฆษณาใช่ไหมคะทุกคน ถ้าสมมติเราแค่กดมือไปโดนอย่างเงี้ย อันเนี้ยคิดตังค์แล้วแหละ คิดตังค์เราแล้วใช่ไหมคะ อันเนี้ยคือถ้าสมมติเราคลิกไปดู แต่ถ้าเราดู ถ้าเราดูถึง สิบห้า วิอย่างเงี้ย เราดูถึง สิบห้า วิอย่างเงี้ย ก็คือ ไอ จี ถึงจะคิดเงินเรานะคะ อันเนี้ยก็จะช่วยให้เจอ เอ้ย แสดงว่าคนเนี้ยเราอ่ะสนใจ ไอ จี นี้อยู่อย่างนี้นะคะ อันเนี้ยแหละ ก็คือ เราต้องดูถึง สิบห้า วิ นี่อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวโค้ชแอร์แบบนี้มันจะช่วยในการ retarget มากขึ้นนะคะทุกคน อ่ะ นี่แหละก็คือตัวเพนี่แหละ สิบห้า วิขึ้นไปนะคะทุกคน อ่ะ แล้วเราก็กดถัดไปนะคะตรงนี้ อ่า โอเค มันจะขึ้น Airgro นะ เห็นไหม แล้วก็ ไอ จี อ่ะ โทษที เดี๋ยวโค้ชแอร์ อ่ะ กลับมา นี่นะคะ มันจะขึ้นเนี่ยบัญชีของเราขึ้นแบบนี้ แล้วก็เราก็มากดสร้างโฆษณา แล้วก็ให้เราใช้โพสต์ที่มีอยู่นะคะทุกคน แล้วก็เลือกโพสต์ แล้วให้เรามาตรงคำว่า Instagram นะคะทุกคน อ่า ก็คืออันนี้เราจะยิง Reels ใช่ไหมคะ ก็ให้เรามากดตรงนี้ แล้วเราก็กดดำเนินการ อ่า โอเค อืม อ่า ปุ๊บ อย่างนี้นะคะ ก็ให้เราใส่ call to action ได้เลย อย่างเงี้ย อืม เราก็ใส่ลิงก์โพสต์ ลิงก์ อ่า แนะนำให้ใส่ ใส่เป็นลิงก์ Instagram นะคะ อย่าไปใส่ลิงก์ อ่า อย่าไปใส่ลิงก์ เขาเรียกว่าอะไร อย่า อย่าไปใส่ลิงก์ที่เป็นลิงก์พวก เอ่อ ลิงก์ที่เป็น อ่า ไลน์ เงี้ย โค้ชแอมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ลิงก์ ไอ จี ดีกว่า เพื่อความ safe นะคะทุกคน อ่า ถ้าเราจะใส่ เรา ให้เรา เวลาเราจะคัดลอกลิงก์อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า สมมติเราจะไปลิงก์อีกบัญชีหนึ่งของเรา เวลาเราจะคัดลอกลิงก์ ไอ จี ใช่ไหม นี่ เราก็คัดแบบนี้เลย กดปุ๊บอย่างนี้ แล้วเราก็มาที่ตรงลิงก์ได้เลยนะคะทุกคน นี่ อย่างนี้ ก็คือมันจะไปดำเนินการ ก็คือเข้า ไอ จี ของเรานะคะ อ่า โอเค อ่า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ความหมายก็คือถ้าเขาดูคลิปนี้ต้องดู สิบห้า วิขึ้นไปนะคะ ก็คือ ไอ จี เขาถึงจะคิดเงินเรานะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเจอคนที่ใช่แล้วก็ค่อนข้างแม่นยำมากขึ้นนะคะ อย่าลืมเอาเทคนิคนี้นะคะไปใช้รับรองว่าเราจะยิงแอดปังขึ้นแน่นอนเลยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ กดไลค์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอ้ไว้ หรือใครสนใจที่จะลงเรียนกับโค้ชแอ้นะคะ อยากเพิ่มยอดขาย อยากให้ ไอ จี ของตัวเองปังมากขึ้นนะคะ ก็สามารถทัก ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอ้มาได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ